สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมติดตามข่าวในช่วงของระยองนิวส์กับดิฉันรสกลใจทองนะคะ วันนี้มีข่าวต่างๆที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะ ซึ่งล่าสุดน้ำจากอ่างเก็บน้ำ3แห่งของจังหวัดระยอง ได้ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายหลายหมู่บ้าน ซึ่งเบื้องต้นได้มีการเร่งสั่งอพยพประชาชน พร้อมนำกระสอบบรรจุทรายไปแจกจ่ายช่วยเหลือค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รายงานกรณีที่นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ราชการจังหวัดระยอง ได้ลงพื้นที่มาดูปริมาณน้ำในอ่างประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำคลองใหญ่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลและอ่างเก็บน้ำดอกกรายโดยอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลมีปริมาณน้ำ 109% หรือ 179 ล้านลูกบาศก์เมตรคลองใหญ่มีปริมาณน้ำ 115% หรือ 46 ล้านลูกบาศก์เมตรอ่างดอกกราย 112% หรือ 80 ล้านลูกบาศก์เมตรมีความจำเป็นต้องทยอยน้ำออกจากอ่างทั้ง 3 แห่ง และบางอ่างจำเป็นต้องเปิดบานประตูน้ำประมาณ 70 เซนติเมตร ปริมาณน้ำ 50-60 ลูกบาศก์เมตร โดยปริมาณมวลน้ำดังกล่าวจะส่งผลกระทบชาวบ้านในอำเภอบ้านค่าย ที่อาศัยบริเวณริมแม่น้ำระยองหรือคลองใหญ่ ทำให้น้ำเอ่อเข้าท่วม โดยมวลน้ำจะเพิ่มสูงสุดเมื่อเวลา 18 นาฬิกาขณะเดียวกันทางด้านจังหวัดนะคะก็ได้มีการสั่งการให้อำเภอได้แจ้งเตือนประชาชนขนของขึ้นที่สูงและอพยพคนชราและเด็กให้ไปอาศัยที่บ้านญาติ อย่างไรก็ตามสถานการณ์น้ำล่าสุดก็เป็นไปตามคาดค่ะเพราะว่าน้ำนั้นมาเร็วกว่าที่คิดนะคะมวลน้ำก็ได้ไหลเข้าท่วมในเขตอำเภอบ้านค่ายหลายพื้นที่โดยเฉพาะในเขตเทศบาลตำบลบ้านค่ายและเทศบาลบ้านค่ายพัฒนาบริเวณถนนหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านค่ายและสภ.บ้านค่ายระดับน้ำอยู่ที่ 20 เซนติเมตรและมวลน้ำไหลก็ได้เข้าท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านและบ้านเรือนประชาชนหมู่ 6 ตำบลหนองละลอกระดับน้ำอยู่ที่ 50 เซนติเมตรทำให้ประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของเป็นไปด้วยความยากลำบาก ขณะเดียวกันทางด้านโรงเรียนบ้านค่ายก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันระดับน้ำอยู่ที่ 70-90 เซนติเมตรห้องคอมพิวเตอร์ห้องพยาบาลเครื่องถ่ายเอกสารและแอร์ที่ติดตั้งอยู่ชั้นล่างของอาคารได้รับความเสียหายจมน้ำกว่า 10 ตัวโดยทางด้านสภ.บ้านค่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนนำรถเข้าอพยพประชาชนและนำกระสอบทรายให้การช่วยเหลือเบื้องต้น นอกจากนี้ยังมีพื้นที่หมู่ 1 หมู่ 2 ตำบลหนองตะพานซึ่งอยู่ด้านล่างมวลน้ำกำลังไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและมวลน้ำได้ขยายวงกว้างมากขึ้นโดยประชาชนที่อยู่ด้านล่างซึ่งเป็นพื้นที่ที่คาดว่าน้ำจะเข้าท่วมได้เตรียมการขนของขึ้นที่สูงแล้วหลังทางราชการได้ประกาศแจ้งเตือนซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านตำบลน้ำคอกตำบลตาขันตำบลเนินพระตำบลทับมาเป็นต้นนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลทับมาตำบลเนินพระหมู่บ้านจัดสรรหลายโครงการซึ่งเคยถูกน้ำท่วมแล้วก็ได้มีการขนของขึ้นที่สูงและนำรถมาจอดไว้บริเวณถนนสายค2เป็นจำนวนมากเพื่อป้องกันไม่ให้รถได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมค่ะ ยังคงอยู่ที่เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมค่ะซึ่งทางด้านจังหวัดระยองนะคะก็ออกมาเตือนประชาชนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมนะคะให้ขนของขึ้นที่สูงและอพยพคนแก่หลังน้ำในอ่างเก็บน้ำ3แห่งเต็มเกิน 100% จำเป็นจะต้องมีการระบายออกค่ะ นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยนายทิวาพรหมอินทร์ในอำเภอบ้านค่าย นายวงเทพเขมวิรัตน์นายอำเภอปลวกแดงนายประสานบุภาชาติผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานจังหวัดระยองได้มีการนำคณะนะคะไปดูสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำดอกกรายตำบลแม่น้ำคูและอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงเนื่องจากขณะนี้สถานการณ์น้ำเริ่มไหลเอ่อเข้าท่วมลำคลองพืชสวนการเกษตรปริมาณน้ำเริ่มปริ่มบ้านเรือนประชาชนหลายหมู่บ้านในพื้นที่ของตำบลหนองละลอกหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านค่ายบ้านเรือนประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบ้านค่ายเทศบาลบ้านค่ายพัฒนาพื้นที่ตาขันหนองละลอกและในส่วนของตำบลบ้านค่าย ทางนี้ทางด้านนายทิวาพรหมอินทร์ในอำเภอบ้านค่ายกล่าวว่าสถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลตำบลบ้านค่ายโดยเฉพาะถนนหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำเริ่มเข้าท่วมแล้วบริเวณตลาดไผ่ล้อมน้ำท่วมถนนเขตเทศบาลบ้านค่ายพัฒนาหมู่1หมู่2ตำบลหนองตะพานหมู่6ตำบลตาขันหนองละลอกและหลายๆหมู่บ้านน้ำเริ่มเอ่อเข้าท่วมส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำอ่างดอกกรายหนองปลาไหลและคลองใหญ่ซึ่งในขณะนี้ได้รับรายงานว่าชลประทานจะมีการระบายน้ำออกจากอ่างในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายซึ่งมีปริมาณสูงสุด 50 เซนติเมตรจึงต้องมีการประกาศให้ชาวบ้านรีบขนของย้ายขึ้นที่สูงและรีบขนย้ายผู้สูงอายุหรือคนชราไปอยู่ที่บ้านญาติชั่วคราว ส่วนทางด้านนายประสานบุภาชาติผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานระยองกล่าวว่าเนื่องจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำดอกกรายอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลและอ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ล้นสปริงเวย์ชลประทานต้องพร่องน้ำออกจาก3อ่างลงแม่น้ำระยองในส่วนของอำเภอบ้านค่ายแล้วปล่อยระบายทิ้งทะเลโดยชลประทานมีประตูระบายน้ำในพื้นที่เขตเทศบาลนครระยองอำเภอเมืองระยองรวม3แห่งปริมาณทั้ง3อ่างที่ระบายลงมา100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนอีกด้านปริมาณน้ำจะไหลผ่านคลองข้างร้านอาหารเพลินตาผ่านเทศบาลนครระยองลงไปทางปากน้ำระยองอีกประมาณ100ลูกบาศก์เมตรรวมแล้วสามารถระบายน้ำได้200ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนน้ำที่ยังคงตกค้างท่วมขังขอเวลาในการระบายไม่เกิน 2-3 วันซึ่งช่วงนี้ไม่มีอุปสรรคเรื่องน้ำทะเลหนุนจึงสามารถระบายได้ค่อนข้างเร็วสถานการณ์น้ำนั้นเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติซึ่งขอให้ประชาชนที่อาศัยใกล้ริมคลองอาจได้รับผลกระทบตั้งแต่ในส่วนของอำเภอเมืองระยองโดยเน้นย้ำเฉพาะบ้านที่อาศัยอยู่ในส่วนของบ้านค่ายนะคะไปจนถึงริมคลองนั้นเป็นพิเศษค่ะ
ในอ่างเนี่ยนะครับ ก็ฟังจากท่านชลประทานท่านรายงานแล้วนะฮะว่ามันเกิน 100%หมดนะครับหลายอ่างนะฮะโดยเฉพาะอ่างใหญ่ๆอย่างเช่นอ่างคลองใหญ่นะครับ หนองปลาไหลและดอกกายนะฮะไอ้สองอ่างแรกก็คือคลองใหญ่กับหนองปลาไหลเนี่ยมันเป็นปริมาณน้ำที่เกิน 100% ไปละส่วนที่เกินเนี่ยมันก็จะล้นข้ามสปริงเวย์ส่วนว่าน้ำจะออกมาเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่ปริมาณน้ำที่อยู่นะครับ แล้วก็ส่วน ดอกกลายเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นอ่างขนาดเล็ก เราก็ต้องจำเป็นที่จะทยอยน้ำที่ใช้คำว่าทยอยน้ำลงนะฮะเราเปิดบานมา70 เซนจากบานทั้งหมดเนี่ยมัน6 เมตรกว่านะฮะเปิด70 เซนน้ำมันลงไปแต่ละครั้งนี่ก็ประมาณสัก5-60 ลูกบาศก์เมตรนะฮะต่อวินาทีก็คิดว่าจะใช้เวลาสักวัน2 วันนะครับก็จะกลับคืนสู่ภาพปกติแต่ตอนนี้ต้องระมัดระวังหน่อยคือที่อยู่ริมแม่น้ำระยองเนี่ยไอ้ที่มันต่ำเนี่ยก็พยายามย้ายสิ่งของที่ มีค่านะครับขึ้นที่สูงซะนะครับคนแก่คนเฒ่านะฮะถ้าไม่มั่นใจก็เอาไปฝากญาติพี่น้องไว้ซะนะครับก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเป็นการเตรียมการในเบื้องต้นเท่านั้นเอง
รองนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดงานสร้างอนาคตไทย 2020 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศหรือว่ารถไฟความเร็วสูงค่ะ ที่ศูนย์ประชุมพีซโรงแรมรอยัลคลิฟบีชพัทยาจังหวัดชลบุรี นายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายชัชชาติสิทธิพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ร่วมเปิดงานสร้างอนาคตไทย 2020 โดยมีประชาชนเดินทางมาร่วมงานแน่นขนาด ภายหลังพิธีเปิดนายกิติรัตน์ได้แสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องก้าวเดินไปข้างหน้าเพื่อเศรษฐกิจการค้าการลงทุนต่อด้วยการแสดงปาฐกถาพิเศษของนายชัชชาติในหัวข้อเชื่อมภาคเชื่อมชีวิตบูรณาการทุกทิศสู่ความเจริญงานมหกรรมสร้างอนาคตไทย 2020 ได้จัดทำเป็นนิทรรศการพร้อมมัลติมีเดียนำเสนอข้อมูลความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมและการขนส่งของประเทศจำเป็นในการลงทุนและเป้าหมายที่จะได้รับใน 7 ปีข้างหน้านิทรรศการโครงข่ายคมนาคมของประเทศในอนาคตรวมถึงนิทรรศการข้อมูลการลงทุนด้านระบบคมนาคมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออกเพื่อการวางแผนชีวิตและงานในวันข้างหน้าอย่างเหมาะสมซึ่งงานดังกล่าวนะคะก็จัดระหว่างวันที่ 15-17 ตุลาคมและคาดว่าพี่น้องประชาชนที่เที่ยวชมการจัดนิทรรศการครั้งนี้นะคะก็จะอยู่ประมาณวันละ 3,000 คนเลยทีเดียวค่ะ ฝ่ายปกครองและตำรวจในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะก็ได้มีการออกปูพรมตรวจค้น 14 จุดในการยึดยาบ้าและอาวุธปืนค่ะ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าจังหวัดระยองนะคะพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมตรวจค้นเป้าหมายพร้อมกัน 14 จุดในพื้นที่อำเภอบ้านฉางเมื่อช่วงเวลา 5 นาฬิกานะคะซึ่งจากการตรวจค้นก็สามารถยึดยาบ้าได้จำนวน 1,191 เม็ดยาไอซ์ 46.7 กรัมอาวุธปืน 3 กระบอกกระสุนปืน 40 นัดยึดทรัพย์รถยนต์เก๋งจำนวน 1 คันและสมุดบัญชีธนาคาร 2 เล่มเงินหมุนเวียนกว่า 5 ล้านบาทและสามารถรวบผู้ต้องหาได้ 12 คนคือนายประเสริฐสุขสวัสดิ์อายุ 26 ปีนายมนัสเมืองชุมอายุ 37 ปีนายวิเชียรลาแสงอายุ 61 ปี นายอุไรน้ำฝนอายุ 53 ปี นายชวลิตมงคลเคหาอายุ 36 ปี นายแผนน้ำพึ่งอายุ 36 ปี นายชาตรีตั้งวุฒิการอายุ 42 ปี นายอาทิตย์เจริญพงศ์อายุ 25 ปี นายจีรศักดิ์เชื้อชาติอายุ 21 ปี นายเอกรัตน์ศรีธารานะคะอายุ 28 ปี นายบอยนามสมมุติอายุ 18 ปี และนางมะลิเมืองชุมพลอายุ 41 ปีค่ะซึ่งจากการสอบสวนนะคะทางด้านนายประเสริฐสุขสวัสดิ์ผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมดนั้นนำมาจากเครือข่ายเรือนจำกลางระยองเพื่อมาจำหน่ายให้กลุ่มวัยรุ่นนักเสพในพื้นที่อำเภอบ้านฉาง ทางนี้ทางด้านนายวิชิตนะคะก็กล่าวว่าการดำเนินงานปราบปรามยาบ้าในพื้นที่จังหวัดระยองนอกจากเป็นภาระหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ต้องตอบสนองนโยบายสำคัญของรัฐบาลเพื่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของประชาชนทุกภาคส่วนแล้วงานปราบปรามผู้ค้ายาบ้าของจังหวัดระยองได้กำหนดแนวทางเน้นให้นายอำเภอปลัดฝ่ายป้องกันร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจประสานทำงานปราบปรามให้มีประสิทธิผลให้ผู้ค้ายาบ้าเกรงกลัวกฎหมายและนำผู้เสพสู่การฟื้นฟูบำบัดตามลำดับต่อไปค่ะ ไปชมข่าวอุบัติเหตุกันบ้างนะคะได้เกิดอุบัติเหตุรถพ่วงบรรทุก 18 ล้อค่ะพลิกคว่ำนะคะกลางสี่แยกสัญญาณไฟจราจรในเมืองระยองแต่ว่าโชคดีนะคะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งสาเหตุนั้นเกิดจากฝนตกหนักทำให้ถนนลื่นค่ะ ทางด้านร้อยเวรสภ.สำนักทองนะคะก็ได้รับแจ้งรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อค่ะพลิกคว่ำขวางถนนตรงสี่แยกสัญญาณไฟจราจรกลางกระเฉดหมู่ 1 ตำบลกระเฉดฝั่งขาเข้าอำเภอเมืองระยองจึงได้มีการเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะก็พบกับรถพ่วง 18 ล้อส่วนหัวหมายเลขทะเบียน 70-7364 ระยองส่วนพ่วงซึ่งบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์หมายเลขทะเบียน 70-8730 ระยองพลิกคว่ำเกยกับเกาะกลางถนนโดยพบรอยเบรกเป็นทางยาวกว่า 10 เมตรต้นไม้เกาะกลางถนนขาดไป 2 ต้นเสาสัญญาณไฟจราจรขาด 1 ต้นขณะที่ส่วนหัวถลายออกไปขวางถนน 1 ช่องทางทำให้การจราจรติดขัดเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งระบายรถท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาตลอดเวลา สอบสวนนะคะก็ทราบว่ารถบรรทุกพ่วง 18 ล้อคันดังกล่าวเป็นของบริษัท Image Logistics and Service จำกัดมีนายพรชัยจันทนิยมอายุ 47 ปีนะคะซึ่งเป็นชาวแกลงจังหวัดระยองขับแล้วก็รับไม้อัดยางพาราเต็มตู้คอนเทนเนอร์มาจากอำเภอแกลงโดยจะไปส่งยังท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีโดยเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะคะก็ได้เหยียบเบรกเพื่อชะลอรถให้หยุดก่อนถึงสี่แยกสัญญาณไฟจราจรแต่จู่ๆรถนั้นเกิดส่ายไปส่ายมาค่ะจนกระทั่งควบคุมรถไม่อยู่จึงพลิกคว่ำดังกล่าวโชคดีไม่มีรถที่จอดรอสัญญาณไฟจราจรนะคะจึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งสาเหตุนั้นคาดว่าเป็นเพราะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก่อนหน้านี้ทำให้ถนนลื่นจนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวซึ่งหลังเกิดเหตุทางด้านนายพรชัยนะคะก็ได้ยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนจะถูกนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายค่ะ ช่วงนี้ฝนตกลงมาบ่อยนะคะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนก็คงจะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยค่ะไปที่ทางด้านบริษัท IRPC บ้างนะคะล่าสุดได้มีการรับฟังความคิดเห็นการสร้างทางต่างระดับเชื่อมเขตประกอบการอุตสาหกรรมลดความคับคั่งการจราจรและเกิดอุบัติเหตุค่ะ ที่โรงแรมสตาร์ระยองค่ะนายสุรศักดิ์เกษมสุวรรณหัวหน้าสำนักงานจังหวัดระยองเป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการจัดทำทางต่างระดับเชื่อมเขตประกอบการอุตสาหกรรมบริษัท IRPC จำกัดมหาชนโดยมีผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชนเข้าร่วมรับฟังและเสนอแนะต่อโครงการจำนวนมาก ทางนี้ทางด้านบริษัท IRPC นะคะได้จัดทำแผนพัฒนาระบบคมนาคมและขนส่งโดยกำหนดทิศทางตามแผนพัฒนาท่าเรือและนิคมอุตสาหกรรม IRPC ซึ่งแผนพัฒนาส่วนหนึ่งจะครอบคลุมโครงการจัดทำทางต่างระดับเชื่อมเขตประกอบการบริเวณจุดตัดระหว่างทางหลวงหมายเลข 3 สุขุมวิทกับทางหลวงหมายเลข 36 เลี่ยงเมืองระยองหน้าบริษัท IRPC โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สามารถรองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นแบ่งเบาภาระความคับคั่งของการจราจรและลดอุบัติเหตุบนทางหลวงทั้งสองแห่งในอนาคตรวมทั้งออกแบบจัดการจราจรระหว่างการก่อสร้างเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด ทั้งนี้ในการประชุมครั้งนี้เป็นการนำเสนอผลการออกแบบทางต่างระดับเชื่อมเขตประกอบการที่ได้รับความเห็นชอบจากกรมทางหลวงซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้แทนชุมชนใกล้เคียงและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้มีส่วนร่วมในการพิจารณาให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมทำให้โครงการมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเพื่อนำไปสู่การก่อสร้างตามแผนดังกล่าว ผู้กำกับการสภ.แกลงนะคะก็ออกมาแถลงข่าวนะคะเรื่องของรถจักรยานยนต์ของกลางในการประมูลขายนะคะว่ามีการประมูลอย่างถูกต้องค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานกรณีมีเรื่องร้องเรียนกล่าวหานำรถจักรยานยนต์ของกลางของสภ.แกลงจังหวัดระยองนำไปขายกว่า 100 คันนะคะทางนี้ทางด้านผู้กำกับการสภ.แกลงจังหวัดระยองได้มีการเปิดเผยเรื่องนี้ว่าตั้งแต่ตนเองเดินทางมารับตำแหน่งผู้กำกับสภ.แกลงในช่วงวันที่ 5 เมษายนจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 1 ปีเศษพบเห็นซากรถยนต์และรถจักรยานยนต์ของกลางจอดอยู่ด้านหลังสถานีเต็มไปหมดไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแถมพื้นที่ดังกล่าวมีความสกปรกจึงรีบดำเนินการประมูลรถของกลางเพื่อขายทอดตลาดโดยหลักเกณฑ์ในการประมูลรถของกลางที่ยึดไว้ตรวจสอบได้ดำเนินการติดต่อหาผู้เป็นเจ้าของให้นำหลักฐานมาแสดงภายใน 6 เดือนซึ่งถ้าไม่มีมาติดต่อถึงจะมีการประมูลขายทอดตลาดได้ และครั้งแรกมีการเปิดประมูลรถขายทอดตลาดไปจำนวน 120 คัน ได้เงินประมาณ 300,000 บาท และส่งเข้ากองคลังพร้อมบันทึกเป็นหลักฐาน โดยก่อนการประมูลนั้นนะคะมีการดำเนินการเสนอเรื่องไปยังในอำเภอแกลง โดยมีคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ปกครองเข้าร่วม และตำรวจภูธรจังหวัดระยองอนุมัติการประมูล และสำหรับซากรถของกลางที่ไม่สามารถนำมาประมูลได้ เพราะมีแต่โครงรถนานนับ 10 ปี ไม่สามารถหาหลักฐานการตรวจยึดได้ จึงได้มีการดำเนินการจัดสถานที่เก็บซาก รวมทั้งสิ้น 47 คัน มีบัญชีหลักฐานในการเก็บซากรถถูกต้องตรวจสอบได้ทุกเวลา นอกจากนี้ทางด้านผู้กำกับการสภ.แกลงนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าในการประมูลรถของกลางขายทอดตลาดครั้งที่ 2 ได้มีรถจักรยานยนต์กว่า 100 คันกำลังดำเนินการอยู่ เนื่องจากทางด้านในอำเภอคนเก่าได้เกษียณอายุราชการไปต้องรอคนใหม่ รวมทั้งทางจังหวัดนะคะก็ได้มีการรอให้เซ็นอนุมัติขณะเดียวกันช่วงนี้เป็นช่วงนโยบายของทางด้านผบ.ตร.ต้องการพัฒนาโรงพักให้สะอาดเพราะโรงพักเป็นด่านหน้าที่ประชาชนจะเข้ามาใช้บริการจากเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งขณะนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แกลงก็ได้มีการร่วมกันทำความสะอาดบริเวณรอบสถานีพร้อมทาสีโรงรถจัดสถานที่จอดรถใหม่ห้องน้ำห้องขังจัดดำเนินการทาสีใหม่ทั้งหมดแต่ช่วงนี้มีฝนตกเกือบทุกวันหากฝนหยุดตกจะทาสีอาคารตำรวจใหม่ขณะที่การกรณีร้องเรียนการกล่าวหาจะมีการนำรถของกลางสภ.แกลงไปขายนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งขณะนี้ได้รับรายงานว่าการประมูลรถของกลางขายทอดตลาดมีหลักฐานถูกต้องเรียบร้อยทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่ถูกร้องเรียนแต่อย่างใดค่ะ จังหวัดระยองค่ะได้มีการวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดระยองนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ราชการจังหวัดระยองได้เป็นประธานนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดระยองวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทางนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดให้วันที่ 18 ตุลาคมของทุกปีซึ่งตรงกับวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นวันพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและให้เป็นวันรัฐพิธีโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการพร้อมทั้งกำหนดให้มีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะด้วย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยแห่งพระบรมราชวงศ์จักรีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถปรับปรุงสยามประเทศให้เจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศทรงรับเอาศิลปะวิทยาการและความคิดสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ในการปกครองประเทศด้วยเหตุนี้องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกจึงได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณของพระองค์ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้วยพระราชกรณียกิจและพระเกียรติคุณนานับประการโดยเฉพาะพระราชกรณียกิจด้านดาราศาสตร์ จังหวัดระยองค่ะนำหน่วยบริการเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนฟรีตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนพร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ค่ะ ที่ศาลาการประเรียนวัดธงหงส์หมู่1ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดนำหน่วยบริการเคลื่อนที่จากส่วนราชการต่างๆตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองโดยนายปิยะปิตุเตชะนายกอบจ.ระยองที่ได้นำหน่วยอบจ.เคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชนด้วยโดยมีการให้บริการหลายด้านด้วยกัน เช่นแจกถุงยังชีพผู้ยากไร้ มอบทุนการศึกษา อุปกรณ์กีฬา บริการรักษาพยาบาลเบื้องต้น วัดความดันโลหิต อุดฟัน ถอนฟัน ตัดผม เสริมสวย ฉีดวัคซีนสุนัข แมว แจกจ่ายพันไม้ พันปลา นิทรรศการให้ความรู้ด้านต่างๆ และจำหน่ายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านในพื้นที่ ทางนี้ทางด้านนายนิพนธ์ เลิศศรีสุวัฒนาในอำเภอเมืองระยองกล่าวว่าการนำหน่วยบริการเคลื่อนที่บริการฟรีแก่ประชาชนครั้งนี้ถือเป็นการลดค่าใช้จ่ายและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลโดยตำบลกระเฉดมี 7 หมู่บ้านประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรและต้องการให้ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคให้ดีขึ้นเช่นถนนไฟฟ้าและน้ำประปาเป็นต้น ขณะที่ทางด้านนายวิชิตเปิดเผยว่าการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนในโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในครั้งนี้นอกจากจะมีการให้บริการฟรีหลายอย่างแล้วส่วนราชการยังได้มารับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เพื่อนำกลับไปจัดทำแผนงบประมาณในการช่วยเหลือต่อไปอีกด้วยค่ะ และนี่คือข่าวทั้งหมดในช่วงของระยองนิวส์วันนี้นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการข่าวค่ะแล้ววันนี้นะคะดิฉันรสกลใจทองพร้อมทีมข่าวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ